ที่ตอนแรกครับพี่น้องครับ ตอนนี้ 6:40ครับพี่น้องบรรยากาศยามแลง วัดหนองศาลาครับพี่น้องงานผ้าป่าสามัคคี บรรยากาศช่วงค่ำครับ คืนนี้พบกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เพื่อหาทุนสมทบทุนสร้าง อุโบสถ ทรงล้านนาครับ หลังแรกในเขตโค้งนี้ว่าท่านว่า ครับพี่น้องพาพี่น้องย่างเข้าไป ทางในหัวโรงเรียนครับ วัดกับโรงเรียน อยู่คนละฝั่งถนนนี่แหละพี่น้องมีกำแพงวัด ทางซ้ายเป็นกำแพงโรงเรียนครับแต่ประตูเขามันต้องย่างไปอีก ครับพี่น้องเข้ามาภายในบริเวณรั้วโรงเรียนครับ เวลาทางหน้าก็สิมี การปักดอกไม้ครับของคณะกรรมการผู้ ดำเนินงาน กรรมการทางวัดนำครับปักดอกไม้ ตามกำลังศรัทธาครับ ย่างเข้าไปบริเวณหน้างานกันพี่น้อง เป็นจังไดเนาะ บ้านหนองศาลาโรงเรียนบ้านหนองศาลาครับตำบลบึงมะลู เขตอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้อง ชมบรรยากาศครับ ร้านค้าร้านขาย ครับบรรยากาศ มื้ออื่น ว่าซั่นพี่น้องจังสิมีการ ร่วม แห่ต้นผ้าป่ายามเช้าแล้วก็มีการทอดถวายครับ ทอดถวายผ้าป่าสามัคคีครับจาก สายต่างๆว่าสิเป็นทางกรุงเทพหรือว่าเขตอีสานบ้านเฮา มาร่วมกัน ทอดถวายณ วัดหนองศาลาครับ สมทบทุนสร้าง อุโบสถหลังใหม่ นะ อุโบสถทรงล้านนาสัน ให้ลาออกมา ปลาโป่งแต่คือบ่เห็นลานปลาโป่ง บรรยากาศหน้างานตอนนี้ครับ
โอ้ยบ่ได้ให้แม่
พี่น้องเขามาทางไหนแล้ววันนี้กัน
เอาเสือสองเดียว
นี่ทีมงานเขาเดินทางไกลครับต่ออุปกรณ์ เตรียมพร้อมแล้วล่ะพี่น้อง ยังแต่ยกคานไฟหนาสิครับ เกือบ300โลครับมื้อนี้มาจาก บ้านกุดหว้ากุชินารายณ์กาฬสินธุ์นี่โอ้ยแล่นบัก หูรับตับใหม่ครับเฝ้า ไกลเติบ ให้อยู่ทางแล่นสะดวกอยู่ รถบ่หลายบ่อังปานใดครับ ก็ไปชะลอเนี่ยน้ำแยกน้ำไฟแดงเป็นเรื่องธรรมดาพอผ่านหลายอำเภอพี่น้อง ออกจาก กุชินารายณ์บัวขาวมา โพนทอง เสลภูมิ เข้ายโสครับยโส ไป อำเภอหยังอีกอะแล้วก็ไปเขื่องในครับ คำยโสคำเขื่อนแก้วเขื่องในเลี้ยวขวามา อำเภอ เอียงก่อนยางซุ้มน้อยครับผู้ขาก็หลงยางซุ้มน้อย มากันทรารมย์ ผ่านเบญจลักษ์จังมาฮอดข้ามถนน24มาครับ จังมาฮอดกันทรลักษ์ครับโอ้ยบัก หลายอำเภอเลยพี่น้อง จักจังหวัดอ่ะร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดยโส อุบล ศรีเกษ 5 จังหวัดครับพี่น้องมื้อนี้แล่น ยิ่งยาวมาเลยครับ จากอีสานกลางค่อนไปทางเหนือ ฮอดอีสานใต้ย่อยเลยครับนี่ห่างจาก เพิ่นว่าห่างจากเขาพระวิหารผาหม้อยแดงประมาณ 17-18 โลนี่แหละพี่น้อง แสดงว่า ข้ามมาฝั่งพี่มันก็มอใกล้ใกล้ชายแดนแล้วล่ะ ห่างจากเขาพระวิหารเหลียวเห็นอยู่ครับเขาพระวิหาร 17 กิโลว่าซั่นว่าเพิ่นว่า บรรยากาศช่วงเข้าแลงครับ มันเข้าแลงดอกครับทุ่มหนึ่งสี่ทุ่มหนึ่งทุ่มกว่า ใกล้สี่ทุ่มพี่น้องโอ้ยบอกกลับหน้ากลับหลังผู้ขาก็ได้ ใกล้สี่ทุ่มหนึ่งครับ เริ่มทดลองจอแล้ว แต่น้อยยกคานไฟขึ้นก็เป็นอันเสร็จพิธีซะละ ให้อยู่ครับมันเป็นสนามโรงเรียนมันเข้าออกสะดวกเวลา ลงของ เวลาถอยรถ เดินรถเดินหน้ารถมันสะดวกครับ ครับเป็นจังหม่องเมื่อวานมาส่ำนี้แล้วโลดครับ <laughs> จังอยู่บ้านกุดหว้าคันมาเวลาส่ำนี้นี่แล้วเลยครับ <laughs> ส่วนสิแล้วอุปกรณ์เฮา มาซอยกันทำบุญพี่น้อง สมทบทุนสร้างพระอุโบสถครับ โบสถ์หลังใหม่ ทรงล้านนาว่าซั่นครับ เห็นแบบเพิ่นแล้วก็เป็นตางามอยู่ครับ จักหาบุญพาวาสนาส่งหาได้มาฉลองเนาะ ฉลองโบสถ์หลังใหม่ก็บ่แน่เด้ครับ โอ้ย มื้อหาเงินก็เอาคณะนั้นตั๊ว บัดสิว่าเด้ ฮอดมื้อฉลองก็เอาเพิ่นเนี่ยปาง ก็บ่แน่แหล้วครับ มีงบสร้าง คันมีงบสร้างก็บ่ 4-5 ปี ก็สิบ่แล้วอยู่บ่ คันมีงบเด้นี่ มีงบมีเงินเด้ คันหลังบ่ใหญ่ปานใด แต่ว่าซุมื้อนี้อุปกรณ์ค่าวัสดุอุปกรณ์อิหยังมันก็แพงเนาะครับ ใช้ระยะเวลาพอสมควรได้สร้างโบสถ์ สร้างโบสถ์ สร้างศาลา สร้างเมรุหมู่นี้ครับ สนามดีครับ กว้างครับ สนามโรงเรียนบ้านหนองศาลา มันมีชื่อสองบ้านติดกัน แต่ผู้ข้าจำชื่อบ้านแรกบ่ได้ ตำบลบึงมะลูครับ ชื่อแปลกๆ ซะ ชื่อเพิ่น บึงมะลู อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ พี่น้อง มื้ออื่นทีมงานเฮาไป มื้ออื่นน่าสิเป็นมื้อพักแรมอีกมื้อหนึ่งครับ แล้วก็มื้อต่อไปเล่นอยู่อำเภอโนนนารายณ์ครับ สุรินทร์ อำเภอโนนนารายณ์ แล้วก็มื้อต่อไปอีกก็สิได้ลงไปกบินทร์ครับ เนาะ มันใกล้ มันปลายฤดูแล้วเนาะพี่น้อง ปลายฤดู ค่อนๆ ทางสิหมดแล้วล่ะ หมดคิวหมดงานแล้วล่ะ ไว้ฤดูกาลหน้า แต่หมอลำบางวงก็ทยอยปิดแล้วครับ จั่งเสียงอีสานปิดแล้ว มันปิดเมื่อคืนนี่บ่ครับ เสียงอีสาน ปิดวงแล้วครับ ก็ทยอยปิดครับ ของเฮาปิดตามที่บอสประกาศวันที่ 28 ครับ 28 มิถุนา 28 มิถุนา มื้อปิดวงครับ ที่เก่าที่เดิม สนามกีฬากลางบ้านแพง หม่องเก่าครับ มีนัดมีหมาย มาม่วนนำกันครับ ม่วนส่งท้ายฤดูกาลครับพี่น้อง ก่อนสิพบพ้อกับความอลังการในฤดูกาลใหม่ ของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ แต่ละปีเฮ็ดบ่ซ้ำเก่า แปลกแหวกแนว แปลกจากคณะอื่น เพราะมันเป็นสไตล์ลำเพลินครับ สไตล์ลำเพลินก็ต้องเป็นจั่งซี้แหละครับ ล้ำสมัยแหน่จักหน่อย บ่มีดอกครับลายไทย <laughs> ลายไทยลายกนกคือ แบบ นั่นมันหมอลำคนละทำนองเนาะพี่น้องคนละสไตล์เนาะครับบ่แม่นบ่ว่าบ่งามนี่ครับงามคือกัน แล้วแต่ผู้มักเนาะครับวงไหนก็ออกแบบมา ก็ดีหมดงามหมดนั่นแหละครับ มันเข้ากับ ภาษาฝรั่งเขาเอิ้นเข้ากับคอนเซปต์ของเพิ่นเนาะ เข้าคอนเซปต์ของเพิ่นเพิ่นเฮ็ดสไตล์นี้แนวทางนี้ เพิ่นก็ต้อง องค์ประกอบมันต้องไปทางเดียวทิศทางเดียวกันพี่น้องตามเพิ่นว่าเด้อ ผู้ขาเว้าตามเพิ่นว่า ผู้ฮู้ ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับผมตอนนี้ 1.00 นแล้วล่ะพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีบ๊ายบายปูน